สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจอผมครับผมพบกับผมครับต้อมแซบครับผมต้อมแซบ ในช่อง NuraZabXZab Family ครับผมวันนี้ก็ได้ก้อยคือเก้าแล้วครับผมวันนี้ครับก้อยด้วยว่าวันนี้ก้อย ก้อยตับ ใส่ใส่เนื้อติดมันใส่มันขาวๆ แล้วก็มีหอมเจียวโรยหนาน้ำครับหอมเจียวโรยไปน้ำกันทีเดียวหอมครับผม ใส่ ใส่ดีขมอำลำ ก็ได้นี่ครับมื้อนี้ที่เด็ดที่เขาครับ ยอดมะม่วงหิมพานต์ครับมะม่วงหิมพานต์ครับผมแล้วก็บักแตงครับบักแตงกลัวบ้านเขานี่แหละครับบักแตงครับ แซ่บๆครับแซ่บๆอ่ะละนี่มีมีไอ้ กระเทียม ยาโดบแล้วก็ ผักชีลาวเนี่ยพี่น้องผักชีลาวแซ่บด้วยพี่น้องชีลาวนี่กับกับลาบ แซ่บด้วยครับเดี๋ยวผมมีผมมีครับแล้วหมูหวานนี่แหละพี่น้องนะครับ หาแขกพี่น้องเบิ่งกันอยู่มีต้มมาแล้วครับมีต้มมาแล้วเด้อนี่ครับ มามาพี่น้องกินข้าวมากินข้าวด้วยกันครับผมมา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 ครับแรกขอคุยก่อนครับ คุยก่อนนะข้าวแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย มันขาดอีกอย่างอยู่ด้วยพี่น้อง ปิดก็นะครับก็แก่ครับผมอืม เออ ชุมก็โอ้ยออกดังพี่น้อง ออกดังออกดังพี่น้องออกดัง อ่ะเอาเอา เอาเขาจำไว้ครับหนึ่ง เราคุยครับหนึ่งพี่น้องตามสูตรตามสูตรสูตรนี้ที่ว่าเด็ดจืดชืด ดูได้โดนพี่น้อง คุณตับ ตับด้วยพี่น้องพี่น้องคุณอยากให้จอว่าตับด้วยนี่ อืม อืมมามาพี่น้องมาครับ มาแจกกันพี่น้อง อืม เมื่อนี้ผักกระโดดมันมีพี่น้อง ผักกระโดดเบิด ได้ใบมะม่วงหิมพานต์ครับ อืม มาแล้วพี่น้องมาจับจับกันครับ เออ กินน้ำเลยแซ่บมากเลยพี่น้องเอ้ยมันเนี่ยแนวนี้แหละพี่น้อง อืม เอาอยู่ว่าคุยเอาพี่น้องเนาะ แบบวงก็ทำพี่น้องคุยเอาเลยเบิ่งครับ ขึ้นมาเลย คุยขึ้นมาเลยพี่น้องนี่ครับ อืม อืม เดี๋ยวเนื้อสดๆไม่ไหม้เลยพี่น้องเลย เอาจะ มันครับ ลาบไปกับตับ หอมพี่น้อง นี่ครับนวดวงกระพานโอ้ยที่เด็ดอะไรพี่น้องเอ้ยของแท้พี่น้องของแท้ของแท้ นี่ครับปูนตับ แล้วก็หอมก็หอมเจียวเลยพี่น้อง ลองลองไปเฮ็ดกินนะครับอันลาบลาบ เหนียวเหนียวนี่ใช้หอมเจียวนะครับ อืม อืม ตับก็สดดีนะพี่น้องตับ เมนูหลังเลิกงานพี่น้อง อืม กินได้นะครับผมมองเงาพันไปมองเงาพันกินได้นะครับ เป็นบางต้นนะครับบางต้นอาจจะฝาดนะครับพี่น้อง บางต้นเปรี้ยวครับมันเปรี้ยวครับ กระเทียม อืม คำขอคำนี้จำอยู่นะเพื่อน อืม ครับ เห็ดคำยังไงพี่น้อง อืม ลาบก้อยซอยแซ่บตรงนี้แดงพี่น้อง หอมกระเทียมเจียว โอ้มันคือนั่นได้บ่ายพี่น้องมันเหนียวครับพี่น้อง นะครับเบิ่งครับน้องเอ้ย เออคุยก็ขึ้นแล้วพี่น้อง อ่ะ อืม มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับมาทุกคนทุกคนครับกินข้าวน้ำกันครับ จะแซ่บรอบดึกพี่น้อง ก็ของผม ขอข้าวดึก ที่สองที่สาม ครับต้องหลักที่สองที่สาม ขาดกันหมดแล้ว หกโมงแล้ว อืมแห้งดูดแห้ง ขออย่างแล้ว เดี๋ยวครับ เป็นเศษเป็นสายครับครับมีไงพี่น้อง อืม อืม ขอบคุณนะพี่น้องเอ้ย ฟังคนเป็นจะหลายมือแล้วนั่นพวกนี้ หายากไปสำหรับไอ้พวกหิมพานต์พี่น้อง อืม เนาะมา ครับตับครับตับสดๆเลยพี่น้องนี่ ครับ อืม ครับ ที่เราใส่อ้อมหมดแซ่บเลยพี่น้อง อ้อมเราล้าหวานเขาพี่น้อง ผักมองคำเลยนะสำหรับอ้อม อ้อมเราแล้ววันเนาะ อ้อมเนื้ออ้อมหนังอ้อมตุกอ้อมเลยพี่น้อง อืมตับพี่น้องเลย ครับ อืม ตากล้องคนนั้น อยู่ทำไรแล้วทำไรอีกด้วยคนอยากกินจังเดบัว แต่คนกินบ่ได้นะครับตับ อืมหอมหนงหอมอืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม อืม เออพี่น้อง อืม กระเทียม เจอกระเทียมใหญ่พี่น้องกระเทียมหน่อยพวกนี้มันนี่ครับ มือเราแต่งบ้านเขาพี่น้อง ตกแต่งซาอุแต่งลายพวกนี้ครับนี่ครับ อืม เหนียวเหนียวเลยพี่น้อง คือไอ้กระเทียมจี หอมเจียว ให้ถึงน้ำมะนาว อืม อืมจับแล้วพี่น้อง คุยกับไม่ง่ายแซ่บครับพี่น้องเอ้ย อืม เดือนหน้าลูกสาวถึงมาแล้วครับ ก็ดีเลยไหม ถ้ากินกินกับลูกสาวหรือว่าได้กินก้อยก็ดีได้บัดนี้ครับกินกันมาม่ากินเส้นกินกบปุ้นที่ยังไปครับพี่น้อง พอเล็กหน่อย กินลาบไม่ได้ครับพี่น้องครับผม ทำไงครับ อืม รวมการคอยถ่ายพี่น้อง น้องมองหิมพานต์ แซ่บครับ ลองบ้างนะครับ แล้วก็กินกับเลือกต้นนั้นนะครับต้นไหนมันฝาดก็กินมันไม่แซ่บ เอาหน่อยที่มันแบบออกเปรี้ยวๆหน่อย แดงแดงเนาะแดงอ่อนๆเนาะแดงอ่อนนี่อืม อืม หันบ่อ่อนเนี่ย เม็ดเป็นอื่นมันนี่เลยครับเม็ดเพียบ แตกอ่อนแล้ว เนี่ยแตกอ่อนพอดีพี่น้องเอ้ยเนี่ย ตำกระแทบครับผมซุปไส้เนื้อกระแทบนะครับ เคยกินไหมครับซุปแตงไส้เนื้อครับ อืมอืม เอาเนื้อไปย่างก่อนครับ ย่าง หั่นบางๆครับ หวานหมกแตงเลยพี่น้องตำ ตำน้ำงานปรุงเครื่อง ใส่หมกหัวครับพริกใส่ต้นหอมพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง ซุปแตงซุปแตงนี่นะพี่น้องเด้อลอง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 เฮ็ดกินบ้างครับ ตำแตงว่าพี่ยังดีเด้อพี่น้อง เนี่ยไหนเพิ่นถือบ่หลายพี่น้องไหนเพิ่นนี่ไหนเพิ่นไปไหนเนาะน้อยพี่น้องครับ อืมพอดีเลยแตงว่ามาพี่น้องมื้อ แซ่บหลาย หวานจ่วยๆพี่น้องแตงอะไร อืม เนื้อก็สด มีต้มก็แซ่บพี่น้อง มีอ้อมต้มแล้วเรียบร้อย เอาผมเสียไม่ไม่ต้องเสียเวลา ว่าว่าข่าวเรามาขายเขามันต้มแล้ว ร้านประจำมันจากไหนก็ อืมหอม เอาติดมันพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บหลายครับแซ่บเป็นคำสุดท้ายของพี่น้องอืม แซ่บไม่ดีพี่น้อง เนื้อติดมันเนี่ยว่าต้องไปใส่เลือดหลายพี่น้องเขาแบบก้อยแห้งก็ได้ ก้อยร้อยเลือดลาบเลือดก็ได้ ก้อยแห้งแบบนี้ก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง หอม หอม เด็กกินหอมมันหอมเจียวพี่น้อง หอมห่วยๆพี่น้อง อืม เนี่ย อืมมีอ่อนพี่น้องอืม มีน้อยพี่น้อง อืม อุ้ยเกี่ยงขาได้พี่น้องเลย อืม จับไร อยู่แกก็โอ้เนี่ย หั่นตอนน้อยๆพี่น้องหั่นตอนน้อยๆน้อยๆหั่นหั่นหั่นไปเรื่อยพี่น้อง จะหั่นตอนใหญ่หั่นตอนใหญ่มันหยาบยาก ตัวบนเนื้อติดมัน เอาหุ่นมันเห็นไหมมันมัน มันนี่หมดแล้ว นะครับ วะข้าวพี่น้อง มะพร้าวก็ผ่ามะพร้าวมะพร้าวนี่เดี๋ยวนี้เดียวเพิ่นให้นิดเดียวมะพร้าวเนี่ยเพิ่นเพิ่นก็สิแบ่งมาให้ทุกคนทุกคนนะครับ ขอซื้อเพิ่นเพิ่นบ่ให้หมด แบ่งให้นิดนึง ว่าว่า จะกินร่วมกัน เรื่องมะพร้าวนิดหน่อย เอาละลองไป แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลายแซ่บหลาย อืม เอาละ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับเบิ้งฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง แอด NuraZabXZab ครับผม สุดท้ายนี้ขอให้พ่อพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆทุกผู้ทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ